I'm seeing lightning in the sky, and I feel the ground shake beneath my feet. Thunderbolts cracking down from high. I feel the earth split from the heat. All around me I hear them crying. A mighty beast is rising from the deep. It's like the gods are calling from the skies. A titan is coming from his
สำหรับวันนี้นะโค้ชก็มีไม้ตัวใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมก็คือไม้ปิงปอง Dr.neubauer รุ่น matador titan นะครับผมในด้านโฟร์แฮนด์เนี่ยโค้ชเอามาติดกับยางเมซันนะครับผม dermaterialspezialist Spinfly Soft ฟองน้ำ 2.1 นะฮะส่วนในด้านแบ็คแฮนด์ติดเป็นยาง antispin นะครับผม Dr.neubauer ABS 3 Pro ฟองน้ำ 1.7 นะครับผมส่วนเจ้าไม้ matador titan เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานนะครับผมก็เป็นแบบ inner นะครับผมสองด้านเนี่ยมีชั้นไฟเบอร์คาร์บอนเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับผมจะชัดเจนมากๆเลยเห็นไหมเป็นชั้นคาร์เบอร์ไฟบอนสองด้านในแต่ละด้านที่แตกต่างกันนะฮะเป็นไม้วางแบบ inner นะครับผมซึ่งประสิทธิภาพจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปสาธิตเลยนะครับผมไม้ปิงปอง Dr.neubauer matador titan สำหรับไม้ปิงปอง Dr.neubauer matador titan ตัวนี้นะครับผมเป็นไม้ปิงปองรุ่นใหม่ของค่าย Dr.neubauer ที่ออกมาในซีรีส์ Matador นะครับผมก็รุ่นก่อนนั้นก็ออกเป็นตัวลูก้าไฮบริดนะฮะส่วนตัวนี้เป็นตัวไททันนะฮะก็เป็นรุ่นใหม่ที่ feel ดีมากนะครับผมสำหรับในด้านโฟร์แฮนด์โค้ชเอามาติดกับยางเมซันนะครับผมเป็นยางเมซันมีฟองน้ำหนานะครับผมก็ โครงสร้างเบื้องต้นก็คือไม้ตัวนี้เนี่ย วางชั้นคาร์บอนไฟเบอร์เป็นแบบ inner นะฮะก็คือเป็นชั้นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยอยู่วางถัดจากแกนนะครับผมก็คืออยู่ชั้นในสุดเลยนะครับผม ชั้นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับสำหรับไม้ matador titan ตัวนี้นะครับผม สองด้านเนี่ยใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่แตกต่างกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย feel ในการตีของทั้งด้านโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์จึงมีความแตกต่างกันนะครับผม ในด้านโฟร์แฮนด์เนี่ยก็เอามาติดกับยางเม็ดสั้นนะครับผมก็ feel ที่ตีก็คือรู้สึกได้ว่าลูกเนี่ยมันมีความพุ่งแล้วก็ดีดมากๆนะครับผมแต่ก็ยังมีความอุ้มลูกอยู่นะครับผม ส่วน ในด้านแบ็คแฮนด์นะฮะโค้ชเอามาติด กับยาง anti-spin แบบ frictionless นะฮะ ก็เป็นยาง anti-spin Dr.neubauer ABS 3 Pro ฟองน้ำ 1.7 นะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยก็ขอบรรยายในภาพรวมเลยนะครับผมว่าจากการตีทั้ง forehand และ backhand เนี่ยมันรู้สึกยังไงนะครับ ในด้าน forehand ก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับผมส่วนในด้าน backhand เนี่ยซึ่งเป็นการติดกับ ยาง anti-spin แบบ frictionless เนี่ย ผมรู้สึกเลยได้เลยว่าในด้าน backhand เนี่ย feel มันค่อนข้างที่จะมีความนุ่มนะครับผมแต่ก็มีความแรงนะครับผมซึ่งเจ้ายาง anti-spin ABS 3 Pro ตัวนี้นะครับผมซึ่งก็ เป็นยางที่ค่อนข้าง match กับไม้ matador titan เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ บล็อกชิดโต๊ะการ chop block การตัดกระแทกหรือการบุก ด้วยยาง anti-spin เนี่ยก็สามารถทำได้อย่าง สมดุลเลยนะครับผม ซึ่งในตัวภาพรวมนะครับผมทั้งในด้าน forehand ที่เอามาติดกับยางเม็ดสั้นนะครับผม แล้วก็ในด้าน backhand ที่ติดกับยาง anti-spin เนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยมันเป็นไม้ที่ สามารถตีได้อย่าง balance แล้วก็สมดุลเลยนะครับผมไม่ว่าจะเกม บุกชิดโต๊ะหรือจะเป็นเกมรับชิดโต๊ะเพื่อทำลายจังหวะบุกคู่แข่งก็ตามนะครับผม ส่วนในด้านการคืน สปินการคืนความหมุนในด้านแบ็คแฮนด์ของไม้ matador titan ตัวนี้นะครับผม ก็ในด้านแบ็คแฮนด์โค้ชติดกับยาง anti-spin Dr.neubauer ABS 3 Pro ฟองน้ำ 1.7 สิ่งที่มองเห็นได้ชัดเลยก็คือในด้านแบ็คแฮนด์เนี่ยมันมีความแรงที่น้อยกว่าด้านโฟร์แฮนด์นิดนึงนะครับผมแล้วก็มีความอุ้มลูกกว่า ดังนั้นเนี่ยเมื่อติดกับยาง anti-spin แบบฟองน้ำซับแรงแบบ 100% เนี่ย เลยรู้สึกได้ว่าการ turn ลูกกลับไปอ่ะการ turn ลูก topspin ลูกหมุนๆกลับไปเนี่ยมันสามารถทำให้ลูกกลับไปเนี่ยได้ช้ามากๆแล้วก็หยุดมากๆนะครับผม เรียกได้ว่าความอุ้มลูกบวกกับความแรงของไม้ matador titan เนี่ย มันสามารถที่จะ match กับยาง anti-spin ABS 3 Pro ฟองน้ำ 1.7 ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเจ้าไม้ Dr.neubauer matador titan เนี่ยเป็นไม้ปิงปองอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่เหมาะมากๆกับนักกีฬาที่ต้องการความสมดุลทั้งการบุกแล้วก็การรับนะครับผมแล้วก็เป็นไม้ที่ต้องการ แรงในการควบคุม แรงในการส่งออกไปที่ดีเลยนะครับผมเพราะว่าไม้เนี่ยมันมีโครงสร้างแบบ inner นะครับผม จึงต้องอาศัยแรงของนักกีฬาเนี่ยในการส่งไปนะครับผม เมื่อออกแรงมากไม้ก็จะส่งแรงไปมากนะครับผมเมื่อออกแรงน้อยก็สามารถควบคุมอยู่ในโต๊ะได้ดีนะครับผม ไม้ปิงปอง Dr.neubauer matador titan